สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นหนึ่ง ชื่ออาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่เนื้อหาข้างในนี่ชวนให้คิดตามไม่น้อยเลยค่ะ ชื่อว่าของขวัญวิสาขบูชา ลงวันที่ 11 พฤษภาคม 68 สิ่งที่สะดุดใจดิฉันตั้งแต่แรกเลย คือข้อเสนอที่ดูเหมือนจะ ท้าทายความเชื่อพื้นฐานหลายอย่างเลยนะ
ครับ
ลองคิดดูนะคะ เอกสารนี้กล้าบอกว่าแก่นแท้ของชีวิตที่แสนจะวุ่นวายซับซ้อนทั้งหมดที่เราเจอกันอยู่เนี่ย สามารถย่นย่อลงมาเหลือแค่2คำ คือรู้กับดับ แค่นี้เอง ฟังดูเหมือนง่ายจนไม่น่าเชื่อ แต่มันก็กระตุกต่อมอยากรู้เลยค่ะว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่
ครับ น่าสนใจมากครับสองคำรู้กับดับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาค่อยๆ แกะรอยทำความเข้าใจความหมายจริง ๆ ของคำว่า รู้และดับ ในบริบทของเอกสารนี้ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือไปดูกันว่าเขามีวิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมยังไง เพื่อจะนำเราไปสู่สภาวะที่เรียกว่าดับตามที่เขาว่าไว้นะคะ
ครับผม
แนวคิดที่จะสรุปรวบชีวิตให้เหลือแค่2คำนี่ มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ เหมือนพยายามจะให้กุญแจดอกสำคัญมาดอกหนึ่งเลย เอาละค่ะ เรามาเริ่มสำรวจแนวคิดนี้ให้ลึกขึ้นกันดีกว่า เริ่มจากคำแรกก่อนเลยคำว่ารู้เนี่ยมันสร้างเรื่องราวอะไรขึ้นมาบ้างคะ
ครับ
ตามเอกสารนี้นะคะ เขาเริ่มด้วยการวางกรอบว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยวงจรของรู้แล้วก็ดับสลับกันไป แต่ปัญหาหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าตัวรู้นี่แหละค่ะ เอกสารเชื่อมโยงรู้เข้ากับการที่เราสร้างเรื่องราวต่างๆ นานาในหัว สร้างโลกในความคิดของเราขึ้นมา หรือที่ศัพท์ทางธรรมเรียกว่าสังขาร ก็คือความคิดปรุงแต่งต่างๆอะค่ะ แล้วเจ้าสังขารนี่แหละ ที่มันหมุนวนไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น จนเอกสารใช้คำว่า เอนกอนันตชาติ เหมือนวงจรที่ไม่มีวันจบ มีประโยคสำคัญที่สรุปภาพนี้ชัดๆ เลยว่า มีรู้จึงมีเรื่อง
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะปกติเราอาจจะมองว่า รู้หรือการรับรู้เนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐาน เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แต่เอกสารนี้กลับชี้เป้าไปเลยว่า ไอ้เจ้ารู้นี่แหละ คือจุดสตาร์ทของวงจรทั้งหมด พอมีความรู้ผุดขึ้นมาปั๊บ สิ่งที่ตามมาติดๆเลยก็คือสังขาร ความคิดปรุงแต่ง มันเหมือนเงาตามตัวเลย พอเรารับรู้ เราก็เริ่มคิด เริ่มตีความ เริ่มสร้างเรื่องต่อยอดทันที
อ๋อค่ะ
และเอกสารก็อธิบายต่อว่า สังขารหรือความคิดปรุงแต่งนี่แหละ คือบ่อเกิดของกรรม หรือการกระทำมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ มันเริ่มจากข้างในใจเราก่อน คือมโนกรรม การคิดนึก พอคิดบ่อยๆ คิดซ้ำๆ มันก็มีพลังมากขึ้น จนอาจจะพลั้นปากพูดออกมาเป็นวจีกรรม หรือแสดงออกทางกายเป็นกายกรรม
ค่ะ
พอก่อกรรมไปแล้ว ไม่ว่าจะทางไหน ผลของการกระทำหรือที่เรียกว่าวิบาก ก็จะย้อนกลับมาหาเราไม่ช้าก็เร็ว แล้วเราก็รับผลนั้น เกิดการรู้ใหม่ เกิดสังขารใหม่ทำกรรมใหม่ วนเวียนกันไปอย่างนี้ไม่รู้จบ ในสิ่งที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร หรือวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเอกสารระบุว่า นี่คือสภาพปกติของคนทั่วไปที่ยังไม่ได้ฝึกฝนหรือปุถุชนนะครับ
อืการที่เอกสารมองว่ารู้ ซึ่งดูเผินๆ เป็นแค่การรับรู้ธรรมดาธรรมดาเนี่ย กลับกลายเป็นต้นตอของวงจรที่ซับซ้อนไม่จบสิ้นนี้ได้ อันนี้เป็นมุมมองที่แหลมคมทีเดียวค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าตัวรู้นี่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนวงจรแห่งความวุ่นวายไม่รู้จบเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นทางออกจากวงจรนี้ตามแนวทางของเอกสารนี้คืออะไรล่ะคะ ในเมื่อมีรู้จึงมีเรื่อง
ค่ะผม เอกสารก็นำเสนอแนวคิดที่พลิกกลับด้านกันเลยค่ะ คือหมดรู้จึงหมดเรื่อง ง่ายๆ ตรงไปตรงมาแบบนี้เลย ซึ่งเขาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่พระพุทธศาสนาชี้ทางสว่างเอาไว้ให้แล้ว แต่ก็น่าคิดต่อนะคะ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มีมากมายมหาศาลจริง ๆ เอกสารเองก็พูดถึงว่ามีถึงตามเอกสารระบุ 21,000 พระธรรมขันธ์ซึ่งเปรียบเหมือนวิชาหลุดพ้น ความรู้ที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นจากวงจรทุกนี้นะคะ
ครับ ธรรมขันธ์มีมากมาย
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับดิฉันคือ เอกสารไม่ได้บอกให้เราไปเริ่มศึกษาทั้งหมดนั้น ซึ่งคงต้องใช้เวลาความพยายามมหาศาลเลยใช่ไหมคะ แต่กลับเสนอสิ่งที่เรียกว่า เป็นทางลัดเส้นน้อย ๆ ขึ้นมาแทน ตรงนี้ล่ะค่ะที่ดิฉันว่ามันน่าติดตามว่าทางลัดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ เอกสารเล่าว่ามีเพื่อนกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง ชื่ออโศกะ ซึ่งได้ทดลองปฏิบัติตามแนวทางนี้ จนกระทั่งพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้ว ว่ามันเป็นไปได้จริง แล้วก็นำมาแบ่งปันเผยแพร่ต่อ หัวใจสำคัญของทางลัดที่ว่านี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ มันคือการฝึกการสังเกตตัวรู้นี่แหละ สังเกตมันไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง เพ่งความสนใจไปที่มัน จนกระทั่งเราสามารถเห็นสภาวะตรงข้ามของมัน คือดับได้อย่างชัดเจน เอกสารสรุปสั้นๆว่า รู้จนเห็นดับชัด
อ๋อ สังเกตรู้เพื่อไปเห็นดับ
ครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จริง ๆ แล้วสภาวะรู้กับดับเนี่ยมันเกิดขึ้นสลับกันอยู่ตลอดเวลา ในทุกขณะจิตของเราอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าโดยปกติธรรมชาติของปุถุชนเรา มักจะถูกแรงดึงดูดของรู้ และความคิดปรุงแต่ง หรือสังขารที่ตามมา ดึงความสนใจไปจนหมดทำให้เราไม่เคยสังเกตเห็น หรือให้ความสำคัญกับสภาวะดับ ที่มันก็เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเลย
มองข้ามไปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มองข้ามไปเลย การปฏิบัติตามทางลัดนี้จึงมีเป้าหมายหลักคือการเปลี่ยนจุดโฟกัส หรือย้ายฐานที่มั่นของจิต จากเดิมที่เกาะอยู่กับรู้ ซึ่งเป็นตัวสร้างเรื่องสร้างความวุ่นวาย ให้หันมาจดจ่ออยู่กับฝ่ายดับ ซึ่งเป็นสภาวะที่สงบ เป็นการสิ้นสุดลงของความคิดปรุงแต่งแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะไปพยายามดับความคิด หรือสู้กับตัวรู้โดยตรง ก็เปลี่ยนมาเป็นการเฝ้าสังเกตตัวรู้นั่นแหละ แต่สังเกตอย่างมีเป้าหมาย คือสังเกตจนเห็นอีกด้านหนึ่งคือดับให้ชัด แล้ววิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมล่ะคะ เราจะเริ่มสังเกตรู้จนเห็นดับชัดอย่างที่ว่านี้ได้ยังไง เอกสารมีคำแนะนำที่เป็นขั้นเป็นตอนไหมคะ
ครับ มีแนะนำไว้ครับ
มีค่ะ เอกสารแนะนำวิธีที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา เริ่มจากการเตรียมตัวก่อน คือหาที่นั่งสบายๆ ท่าไหนก็ได้ จะนั่งสมาธิ นั่งเก้าอี้ หรือจะนอน หรือยืนก็ได้ ขอแค่เป็นท่าที่เรานิ่งและสบาย ไม่เกร็ง จากนั้นก็ทำใจให้สงบนิ่ง เป็นกลางๆ ไม่ต้องคิดอะไร เริ่มต้นอาจจะใช้การสังเกตลมหายใจเข้าออก เป็นเครื่องช่วยประคองสติไปก่อน เหมือนจอดเรือให้เทียบท่านิ่งๆ สังเกตลมหายใจไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าลมหายใจที่เคยหยาบๆหรือติดขัด มันค่อยๆผ่อนคลาย ละเอียดขึ้น เบาลง ช้าลง จนอาจจะรู้สึกเหมือนแทบไม่ได้หายใจเลย
ครับ ทำให้จิตสงบเบื้องต้นก่อน
ใช่ค่ะ พอจิตเริ่มสงบลงในระดับหนึ่งแล้ว ทีเนี้ยแหละค่ะ คือขั้นตอนสำคัญ เอกสารบอกให้ค่อยๆ ย้ายความสังเกต จากลมหายใจที่อยู่ปลายจมูกหรือหน้าท้อง ให้เข้ามาภายในร่างกายเรา ให้ลึกเข้ามาอีก แล้วก็กระจายความรู้สึกตัวนี้ให้ทั่วทั้งกาย แต่จุดที่เอกสารเน้นเป็นพิเศษ ให้เราเพ่งความสังเกตไปจับอยู่ที่อาการเต้นของหัวใจค่ะ ที่เรามักจะรับรู้กันยังไงว่า หัวใจมันเต้นตุ๊บๆ นั่นล่ะค่ะ
ครับ จุดนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเคล็ดวิชาของแนวทางนี้เลยก็ว่าได้ครับ เอกสารไม่ได้ให้เราแค่รับรู้ว่าหัวใจเต้นตุ๊บๆเฉยๆ แต่แนะนำให้เราเพิ่มกำลังของการสังเกตตรงนี้ให้ละเอียด ให้แหลมคมที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วลองตีความจังหวะการเต้นนั้นเสียใหม่ ไม่ใช่แค่ ตุ๊บ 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 แต่ให้มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในจังหวะนั้นว่า แท้จริงแล้วมันคืออาการของรู้ แล้วก็ดับ ดับ ดับ สลับกันไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โห
สรุปคือในทุกจังหวะตุ๊บเนี่ยมันมีทั้งรู้และดับอยู่ในนั้น
ละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ ละเอียดมาก เอกสารนี้อธิบายขยายความไว้อีกนะครับว่าให้เราสังเกตอย่างละเอียดลงไปอีก ตอนที่เป็นจังหวะรู้ ซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับจังหวะที่หัวใจบีบตัวหรือคลายตัว แล้วแต่การรับรู้สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ๆ หรือยังไม่ชำนาญ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยว่า พอมีรู้ปุ๊บ จะมีความคิดนึกหรือภาพอะไรบางอย่าง แลบแวบตามขึ้นมาทันที เหมือนเป็นของคู่กัน
ค่ะ
แต่พอเป็นจังหวะดับ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ ระหว่างจังหวะตุ๊บ ให้สังเกตดีๆ เอกสารบอกว่า ในขณะนั้นเอง ตัวรู้มันจะหายไปชั่วขณะ มันจะดับลงไปก่อนที่ตัวรู้ใหม่จะเกิดขึ้นมา ในช่วงสั้นๆนั้น จะไม่มีความนึกคิดปรุงแต่งใด ๆ เกิดขึ้นเลย มันเป็นสภาวะที่แบบว่าว่างจริงๆอะ
โอ้โห ฟังดูละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากการรับรู้การเต้นของหัวใจแบบกายภาพธรรมดาธรรมดา มาการเฝ้าสังเกตการทำงานของจิตผ่านจังหวะนั้นเลย แล้วตีความใหม่เป็นรู้ดับ แล้วพอเราสังเกตเห็นแบบนี้แล้ว เอกสารแนะนำให้ทำยังไงต่อคะ แค่เห็นเฉยๆ หรือต้องทำอะไรกับมัน
นี่เป็นอีกประเด็นที่สำคัญมากครับ เอกสารไม่ได้ให้เราแค่สังเกตเห็นเฉยๆ แต่ให้เราเลือกข้างอย่างชัดเจนเลย
เลือกข้าง
ครับ เอกสารชี้ว่าชีวิตของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจนั้น โดยธรรมชาติแล้วจะเอนเอียงหรือยึดติดอยู่กับฝ่ายรู้ตลอดเวลา เหมือนเราให้ค่าให้ความสำคัญกับการรับรู้ การคิดการปรุงแต่ง ไม่เคยคิดที่จะหันมาสนใจ หรือฝึกอยู่กับฝ่ายดับเลย
อืม จริงค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว หรือได้พบคำแนะนำจากกัลยาณมิตร อย่างแนวทางในเอกสารนี้ เอกสารแนะนำชัดเจนว่า ให้เราลองฝึกย้ายข้างดู ให้หัดย้ายจิตของเราไปยึดหรือเลือกอยู่กับข้างฝ่ายดับแทน มีประโยคที่เขียนไว้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่า รู้ ดับ มีสองข้าง รู้ ไม่เอา ปัดทิ้ง ลบทิ้ง ดับ เอา
อือหือ ชัดเจนมาก
นั่นคือให้เราตั้งใจเลือกที่จะอยู่กับสภาวะดับที่สังเกตเห็นนั้น ปฏิเสธที่จะไหลไปตามรู้ และความคิดปรุงแต่งที่ตามมา
น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่สังเกต แต่ต้องมีการตัดสินใจเลือกอย่างจงใจด้วย ให้คุณค่ากับดับมากกว่ารู้ ซึ่งอาจจะสวนทางกับความคุ้นเคยของเรา ที่มักจะให้ค่ากับการรู้ การคิด การตื่นตัวตลอดเวลา แล้วถ้าเราฝึกฝนตามนี้ จดจ่ออยู่กับดับอย่างต่อเนื่องชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่คาดหวังหรือเป้าหมายสูงสุดของแนวทางปฏิบัตินี้คืออะไรคะ
ครับ เอกสารชี้ไปที่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เลยครับ เขากล่าวว่าถ้าเราสามารถฝึกฝนการสังเกต จนกระทั่งสามารถจดจ่ออยู่กับฝ่ายดับได้อย่างชัดเจน ต่อเนื่องและชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่าเราอยู่กับดับเป็นหลักแล้วก็ มันมีโอกาสที่เราจะได้สัมผัสหรือเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่านิโรธ
นิโรธ
ครับ ซึ่งก็คือความดับสนิทแห่งทุกข์ หรือความดับสิ้นเชิงของกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง แม้ว่าในเบื้องต้นของการฝึกฝน อาจจะเป็นการเข้าถึงได้เพียงชั่วคราว เป็นขณะสั้นๆ ก็ตาม
แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ เอกสารนี้ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างท้าทาย เชิญชวนให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะคะ มีการใช้คำว่าเชิญพิสูจน์ หรือแม้กระทั่งท้าพิสูจน์ เรากับจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเชื่อ แต่เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำแล้วจะเห็นผลเอง
ถูกต้องครับ ลักษณะของประสบการณ์นิโรธที่เอกสารกล่าวถึงในตอนแรก ๆ ของการปฏิบัตินั้น อาจจะเป็นเหมือนกับการดับลงชั่วคราว ดับความคิดปรุงแต่ง ดับความรู้สึกวุ่นวายต่างๆ ลงไปได้ชั่วขณะ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้ชิมลองรสชาติของความสงบ ความดับนั้นก่อน เป็นเหมือนกำลังใจให้มุ่งมั่นฝึกฝนต่อไป
ให้กำลังใจก่อน
ใช่ครับ แต่เอกสารก็ย้ำเตือนไว้นะครับว่า อย่าเพิ่งพอใจหรือหยุดอยู่แค่นั้น เพราะนั่นเป็นเพียงผลเบื้องต้น การจะเข้าถึงผลที่แท้จริง หรือความดับที่ยั่งยืนกว่านั้นจำเป็นต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด ต้องฝึกฝนตนเองทำอย่างต่อเนื่องทำให้ได้ชำนาญทำให้ได้จริง ๆ เพื่อให้สามารถเข้าถึงสภาวะแห่งความดับนี้ได้อย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะต้องตายจากโลกนี้ไป ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสูงสุดตามแนวทางนี้ครับ
ค่ะ
ด้านฝึกนี้เอกสารยังให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงื่อนไขสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้การสังเกตอาการรู้ดับที่จังหวะการเต้นของหัวใจนี้เป็นไปได้อย่างชัดเจน นั่นคือ ระดับของสมาธิหรือความตั้งมั่นของจิต จะต้องอยู่ในระดับที่พอดีครับ คือไม่ลึกจนเกินไปจนกระทั่งไม่รับรู้อาการทางกายที่ละเอียดอ่อนอย่างการเต้นของหัวใจ หรือชีพจรเลย และในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ตื้นหรือฟุ้งซ่านจนเกินไป จนไม่สามารถจดจ่ออยู่กับการสังเกตได้ ซึ่งสภาวะสมาธิที่สมดุล พอเหมาะพอดีนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราสามารถรับรู้อาการรู้ดับ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่หัวใจได้อย่างชัดเจนที่สุด
อ๋อ ต้องพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยไป
ครับผม พอดีพอดีครับ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันหมายความว่าอย่างไร โดยสรุปแล้วเอกสารของขวัญวิสาขบูชานี้นำเสนอแนวทางการปฏิบัติธรรมที่เน้นประสบการณ์ตรง โดยอาศัยการสังเกตความรู้สึกทางกายที่ละเอียดอ่อนที่สุดอย่างหนึ่ง คือจังหวะการเต้นของหัวใจเราเอง แล้วตีความจังหวะนั้นใหม่ในเชิงปฏิบัติธรรมว่าเป็นรู้ดับ เพื่อใช้เป็นเหมือนทางลัด หรืออีกช่องทางหนึ่งในการฝึกฝนจิตใจ ให้เปลี่ยนจากการยึดมั่นในรู้ที่สร้างเรื่อง มาเป็นการเลือกอยู่กับดับที่เป็นความสงบ เพื่อมุ่งตรงไปยังเป้าหมายสำคัญทางพุทธศาสนา นั่นก็คือความดับหรือนิโรธ ซึ่งเอกสารนี้นำเสนอว่าเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้จริง ผ่านการลงมือปฏิบัติและพิสูจน์ด้วยตนเอง ตามแนวทางที่แนะนำมาครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปแล้วหัวใจหลักที่เราได้สำรวจจากเอกสารของขวัญวิสาขบูชาชิ้นนี้ก็คือแนวคิดที่มองว่าชีวิตมีองค์ประกอบแกนกลางเพียงแค่รู้และดับ โดยที่รู้เป็นจุดกำเนิดของความคิดปรุงแต่งและวงจรแห่งทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด ส่วนดับคือสภาวะแห่งความสงบและการสิ้นสุดการปรุงแต่งทั้งปวง จากนั้นเอกสารก็ได้เสนอวิธีปฏิบัติที่เรียกว่าเป็นทางลัดเพื่อเข้าถึงดับนั้น โดยการเปลี่ยนมุมมองและจดจ่อไปที่การสังเกตจังหวะการเต้นของหัวใจ ซึ่งถูกตีความใหม่ว่าเป็นอาการรู้ดับที่เกิดขึ้นสลับกันอย่างรวดเร็ว และให้เราเลือกที่จะอยู่กับฝ่ายดับเพื่อฝึกฝนจนกระทั่งสามารถสัมผัสประสบการณ์ความดับที่แท้จริง หรือนิโรธได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ
เป็นการสรุปที่ครอบคลุมประเด็นสำคัญได้ดีครับ และจากการที่เราได้สำรวจเนื้อหาทั้งหมดนี้ มันก็มีคำถามชวนคิดที่น่าสนใจผุดขึ้นมา ซึ่งอาจจะไม่ได้มีคำตอบอยู่ในเอกสารนี้โดยตรง แต่เป็นประเด็นที่ต่อยอดออกไปให้เราได้ขบคิดกันต่อได้ นั่นคือ
ค่ะ
ถ้าหากว่า รู้หรือตัวความตระหนักรู้เนี่ยมันเป็นทั้งรากเหง้าของวงจรแห่งทุกข์ อย่างที่เอกสารว่า มีรู้จึงมีเรื่อง แต่ในขณะเดียวกันตัวรู้หรือความสามารถในการสังเกตรับรู้นี่เอง ก็กลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่เราต้องใช้ในการเฝ้าสังเกต เพื่อให้มองเห็นและเข้าถึงดับ ซึ่งเป็นสภาวะที่สิ้นสุดวงจรนั้น ดังวิธีปฏิบัติที่เน้นการสังเกตจังหวะรู้ดับที่หัวใจคำถามก็คือว่า ปรากฏการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของความรู้ หรือความตระหนักรู้ในเส้นทางสู่การหลุดพ้น มันเป็นได้ทั้งตัวปัญหาและกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาอยู่ในสิ่งเดียวกันเลยหรือเปล่า
โอ้โห
ประเด็นนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่ผู้ฟังอาจจะนำไปใคร่ครวญหาคำตอบในมุมมองของตัวเองต่อไปได้นะครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ทิ้งปมไว้ให้คิดตามได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกแนวคิดรู้ดับจากเอกสารของขวัญวิสาขบูชาในวันนี้ ก็คงจะสมบูรณ์ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ